บอล วิทวัสโพสต์ภาพอุ้มน้องโนเบล ลูกสาวเริ่มโตแล้วฉายแววสวยหน้าตาน่ารักมากๆ หอบลูกย้ายอยู่เยอรมนี บอล วิทวัสโพสต์ภาพอุ้มน้องโนเบล ลูกสาวเริ่มโตแล้ว ย้ายครอบครัวกันไปอยู่ประเทศเยอรมนีแล้วสำหรับคุณพ่อลูกสองบอล วิทวัสกับคุณภรรยาสาวสวยแนนนี่ และลูกๆทั้งสองคน น้องโนเบลและน้องนิวตันและตอนนี้เด็กๆก็เริ่มโตขึ้นเยอะมากแล้วด้วย และภาพล่าสุดที่คุณพ่อบอล วิทวัสเพิ่งจะโพสต์ภาพอุ้มน้องโนเบล ลูกสาวคนโตกับแคปชั่นว่า เมื่อ 9 ปีที่แล้วยังอุ้มได้อยู่เลย พอโตแล้วก็คิดถึงเขาตอนที่เป็นเด็กนะเนาะ เด็กหญิงโนเบล บอล วิทวัสวิถีคุณพ่อ ลูกสาวพ่อเบลน้องโนเบลในวัย 10 ขวบ ตอนนี้โตขึ้นมาก ขายาวตัวสูงเยอะเลย แถมสาวน้อยยังฉายแววสวยแล้วด้วยค่ะ และหน้าตานั้นก็ยังหวานน่ารักจิ้มลิ้มมากๆ เรียกได้ว่าได้พ่อและแม่มาแบบเต็มๆเลย ยิ่งโตลูกสาวก็ยิ่งสวย อีกไม่กี่ปีเป็นดาราตามพ่อได้อย่างสบายๆเลยลูก สวยแน่นอนค่ะ ค่ะก็เป็นธรรมดานะคะ คุณพ่อก็หล่อคุณแม่ก็สวย ลูกๆที่ออกมาก็ย่อมสวยย่อมหล่อนั่นเองค่ะ น้องโนเบลในวัย 10 ขวบนะคะ ขายาวและสวยมาก ไม่กี่ปีก็คงจะสูงกว่าพ่อแม่แน่นอนค่ะ หน้าตาก็น่ารักและสวยฉายแววเป็นดารามาแต่เล็กเลยนะคะ เราไปชมภาพของน้องโนเบลและครอบครัวอบอุ่นของพวกเขากันเลยค่ะ